ค่ะ อุ๊ย ตัวอะไรนั่งโคโม่อยู่ตรงนั้นน่ะ ค่ะ โอ้ย
ตัวนี้ย่าจอง
ไม่ได้
ขอได้ไหม
ไม่ได้
เออ ฉีที่โหลด คือผอมไง เว้า เว้า เว้า
ค่ะ น้องอาอาย สกุณาพร เสียงวิหคค่ะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ และก็ขอบคุณของฝากจากป้าบีบี แล้วก็พ่อบีบอส กลุ่มบ้านฮักบอสน้อยอาอายนะคะ แล้วก็สวัสดีแม่ๆ กทม. ทุกคนเด้อจ้า
ขอเสียง ขอเสียง
ขอเสียงพี่น้อง กทม. เนี่ยจ้า อย่าฟ้าวหนีจากกันเด้อจ้า
ขอเสียงคนโสดนะจ้า
คนโสดก็มาหลายนะ
ขอเสียงคนหนีผัวมาเที่ยวเนี่ย ใช่ล่ะ ไผสิถามหยังถามทำแม่บัดนี้ ข่อยร้องเพลง ผู้หนึ่งเฮงจื่อเนื้อเพลงอยู่นี่แหม มันสิหลงยังวะ ร้องเพลงไป ตาย ข่อยตายคักๆ เฮ็ดจังใด <laughs> ข่อยเฮ็ดจังใดนี่เอา เทิงสิถ่ายรูป โอ้ย เมื่อยเด้ โอ้ยเนาะ เทิงผู้กองให้หอมแก้มจักเอียงเนาะบัดนี้เนาะ ใส่ล่ะ ป้าปัดเนี่ยสุดยอดเลยนะ <laughs> โอ้ยเนาะ เอานะครับ เว้าหยอกอีพ่ออีแม่ซื่อๆ ครับ มาอยู่เด้อ พ่อมาอยู่ครับ คันพ่อมาสิเป็นวงนกพงศกร พ่อบ่มาสิเป็นวงนกพงศกรติครับ นะ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับ ที่มาให้กำลังใจหมอลำเสียงวิหคในค่ำคืนนี้ อีหล่าแล้วไปลูก ท่านได้แล้วบ่ ปัญญาเว้าถ่านี่ โอ้ยเนาะ ครับ น้องโดนแล้วไปลูก โอ้ แม่งเข้าตา ครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ สุผู้สุคน ผู้ใดที่อยู่ภายรอบนอกนะครับ อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามาภายในงานครับ มื้อนี้ม่วนอย่างแท้ และก็แน่นอนครับ โอกาสดีหมอลำเสียงวิหคมาให้นะครับ มาแสดงนะครับ มามอบความสุขให้กับพี่น้อง มื้อนี้เข้ามาม่วนมาชมนำกัน แล้วก็พี่น้องนะครับ ที่เบิ่งทางไลฟ์สดครับ บัตรเพียงแค่ 199 บาท ดูได้ 3 วันนะครับ 3 มื้อเด้อพี่น้องเด้อ 3 มื้อเด้อบัดนี้เด้อนะครับ สำหรับพี่น้องที่กำลังเบิ่งผ่านไลฟ์สด ซื้อบัตรเข้ามาครับ บัตร 199 บาท ดูได้ 3 วันนะครับ นะพี่น้องนะครับ ตอนนี้แอดมินรอตอบอยู่ แล้วก็พี่น้องทางหน้างานนะครับ ซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามา ราคาบ่แพง มาแลกความม่วนความซื่นกับหมอลำเสียงวิหค นกพงศกรในค่ำคืนนี้ มาให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ขอบพระคุณหลาย ๆ ครับ อีหลา เอากันบ่ เอาบักหลาก่อนก็ได้ไหม โอ้ยเนาะ นี่ได้ถุงไหมลูก คือบ่ใส่ถุง มึงบ่มักใส่ถุงบ่ คือจั่งใด กูเห็นแต่อาจารย์แม็กน้อยเด้อบ่มักใส่ถุง อาจารย์มอดบอกว่าอาจารย์มอดเล่าเบิดเสื่อมสมรรถภาพแล้ว
ครับผม ดล ธนดลครับผม สวัสดีพี่น้องครับผม แล้วก็ขอขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีนะครับผม ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์จากพี่จากน้องนะครับผมที่มอบให้นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม แล้วก็การสวัสดีพี่น้องทางไลฟ์สดนะครับผม กราบขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงนะครับผม ที่พี่น้องซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามาเบิ่งหมอลำเสียงวิหคครับผม จังใดก็ขอฝากลูกฝากหลานไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ของน้องนำแน่กันแล้วกันนะครับ
ค่ะ อุ๊ย ตัวอะไรนั่งโคโม่อยู่ตรงนั้นน่ะ ค่ะ โอ้ย
ตัวนี้ย่าจอง
ไม่ได้
ขอได้ไหม
ไม่ได้
เออ ฉีทีโหลด คือผอมไง เว้า เว้า เว้า
ค่ะ น้องอาอาย สกุณาพร เสียงวิหคค่ะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ และก็ขอบคุณของฝากจากป้าบีบี แล้วก็พ่อบีบอส กลุ่มบ้านฮักบอสน้อยอาอายนะคะ แล้วก็สวัสดีแม่ๆ กทม. ทุกคนเด้อจ้า
ขอเสียง ขอเสียง
ขอเสียงพี่น้อง กทม. เนี่ยจ้า อย่าฟ้าวหนีจากกันเด้อจ้า
ขอเสียงคนโสดนะจ้า
คนโสดก็มาหลาย
ขอเสียงคนหนีผัวมาเที่ยวนะจ้า ขอเสียงคนบ่มีผัวนะจ้า เอามันคือซ้ำกันเบิด แบบได้เอาดีๆ เด้อ
มีแต่พวกเก่าห้อง
ครับพี่น้องครับ บัดนี้นะครับเฮาสิได้นำพาพี่น้องนะครับ ไปพบกับการแสดงเต็มรูปแบบจากหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรนะครับ พี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกนะครับ ก็เชิญนะครับเด้อนะครับ บัตรราคาไม่แพง มาม่วนมามีแฮง มาสนุกสนานนำกันนะครับ ด้านหน้าเวทีนะครับ แบบเต็มอิ่มกันเลยทีเดียว แล้วก็พี่น้องอยู่ทางบ้านบ่สามารถเดินทางมาได้ ไลฟ์สดเพียงแค่ 199 บาท
พี่น้องนอนอยู่บ้านก็ได้เที่ยวกรุงเทพฯ
แม่นครับ เปิดใส่ทีวีไงฟอนยะยะยะอยู่ผู้เดียวก็ได้ตัว สิเป็นหยังเนาะอีแม่เนาะ เคยเห็นเป็นบ่ นานว่าแล้วตัวนะครับ เอา เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ นำพาพี่น้อง